ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งอะตอม ที่ซึ่งโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ถือความลับของจักรวาล นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของอนุภาคเล็ก แต่มันคือเรื่องราวของความสมดุลอันละเอียดอ่อนที่ควบคุมปฏิสัมพันธ์ของพวกมัน ความสมดุลที่ค้ำจุนทุกสิ่งที่เรารู้จักเป็นเด เรื่องราวของแรงดึงดูดและแรงผลัก ความเสถียรและการเปลี่ยนแปลง การสร้างและการทำลาย เป็นเรื่องราวของจักรวาลที่บอกเล่าผ่านเลนส์ขององค์ประกอบที่เล็กที่สุดของมัน ใจกลางของอะตอมทุกอะตอมคือนิวเคลียสแกนกลางเล็กๆ ที่หนาแน่น ซึ่งถือกุญแจสำคัญสู่เอกลักษณ์ของอะตอม ลองนึกภาพจักรวาลที่เล็กกว่าผงฝุ่น นั่นคือขนาดที่เรากำลังพูดถึง แต่ภายในพื้นที่เล็กๆ นี้ มีพลังในการสร้างดวงดาว ดาวเคราะห์ และแม้แต่คุณและผม นี่คือพลังของนิวเคลียสหัวใจของสสาร แต่นิวเคลียสไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว รอบไพมันมีกลุ่มของอนุภาคที่เล็กกว่า วิ่งวนด้วยพลังงานเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ สิ่งเหล่านี้คืออิเล็กตรอนนักเต้นของโลกอะตอมเคลื่อนที่ของมัน มันกำหนดปฏิสัมพันธ์ระหว่างอะตอม และก่อให้เกิดความหลากหลายอันน่าทึ่งของสสารที่เราเห็นรอบตัวเรา มาพบกับโปรตอนอนุภาคที่มีประจุบวก อย่าให้ขนาดของมันหลอกคุณ ถึงแม้จะเล็กอย่างไม่น่าเชื่อ แต่โปรตอนก็มีพลังมหาศาล มันคือโปรตอนที่กำหนดว่าอะตอมจะเป็นธาตุอะไรหนึ่ง โปรตอนนั่นคือไฮโดรเจน ธาตุที่ง่ายที่สุดและมากที่สุดในจักรวาล สองโปรตอนฮีเลียม สิ่งมีชีวิตของดวงดาวเพิ่มโปรตอนเข้าไปอีก แล้วคุณจะสร้างตารางธาตุทีละธาตุ แต่ละธาตุมีคุณสมบัติและศักยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เรื่องราวของโปรตอนไม่ได้จบแค่การกำหนดธาตุ มันคือแรงดึงดูดระหว่างโปรตอนและอิเล็กตรอนที่ยึดอะตอมไว้ด้วยกัน ความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของประจุนี้ คือสิ่งที่ทำให้อะตอมสร้างพันธะสร้างโมเลกุลที่ประกอบขึ้นเป็นทุกสิ่ง ตั้งแต่น้ำไปจนถึง DNA ทีนี้มาพูดถึงนิวตรอนกันบ้าง ตามชื่อของมัน อนุภาคนี้ไม่มีประจุไม่เป็นบวกหรือลบ มันอาจดูไม่มีนัยสำคัญเมื่อมองแวบแรก แต่อย่าประมาทพลังของความเป็นกลาง นิวตรอนมีบทบาทสำคัญในนิวเคลียส ทำหน้าที่เป็นผู้รักษาสันติภาพระหว่างโปรตอนที่มีประจุบวก คุณเห็นไหม ประจุที่เหมือนกันจะผลักกัน โปรตอนที่มีประจุบวกจะอยู่ห่างกันมากที่สุด นี่คือจุดที่นิวตรอนก้าวเข้ามา โดยการอยู่ใกล้นิวเคลียสนิวตรอน ให้แรงที่จำเป็นต่อการเอาชนะแรงผลักของโปรตอนและยึดนิวเคลียสไว้ด้วยกัน หากปราศจากนิวตรอนอะตอมอย่างที่เรารู้จัก อาจจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ มาถึงอิเล็กตรอนอนุภาคที่มีประจุลบเหล่านี้มีขนาดเล็ก แม้จะเทียบกับโปรตอนและนิวตรอน พวกมันอยู่ในกลุ่มเมตรรอบเพมนิวเคลียส เคลื่อนที่ตลอดเวลาด้วยพลังงาน ลองนึกภาพพวกมันเป็นนักเต้นหมุนวนรอบเวทีกลางของนิวเคลียส การเคลื่อนไหวของพวกมันกำหนดว่าอะตอมมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างไร ยิ่งอิเล็กตรอนอยู่ห่างจากนิวเคลียสมากเท่าไหร่ ระดับพลังงานก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ระดับพลังงานเหล่านี้ไม่ได้สุ่มพวกมันถูกจัดระเบียบเป็นชั้น โดยแต่ละชั้นมีอิเล็กตรอนจำนวนหนึ่ง การจัดเรียงอิเล็กตรอนในชั้นเหล่านี้ เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติทางเคมีของอะตอม กำหนดว่ามันจะสร้างพันธะกับอะตอมอื่นอย่างไร ก่อตัวเป็นโมเลกุลที่ประกอบเป็นโลกของเรา ภายในอะตอมการเต้นรำอันละเอียดอ่อนเกิดขึ้นอยู่เสมอ แทงโก้ ระหว่างบวกและลบการเต้นรำนี้เป็นการตรงตัวการต่อรองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างแรงดึงดูดและแรงผลัก โปรตอนที่มีประจุบวกจะดึงอิเล็กตรอนที่มีประจุลบพยายามดึงพวกมันเข้ามาใกล้อย่างไร ก็ตามอิเล็กตรอนต้านทานการถูกดึงเข้ามาแน่นเกินไป พลังงานของพวกมันทำให้พวกมันเคลื่อนที่ไปรอบผ่านนิวเคลียสอย่างต่อเนื่อง ความสมดุลของประจุนี้คือสิ่งที่ทำให้อะตอมเสถียร เมื่อจำนวนโปรตอนและอิเล็กตรอนเท่ากัน อะตอมจะเรียกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าความสมดุล มีความสำคัญต่อการก่อตัวของโมเลกุลและโครงสร้างที่ซับซ้อนที่ประกอบเป็นโลกของเรา แต่เรื่องราวของอะตอมไม่ได้เกี่ยวกับอนุภาคแต่ละตัว หรือแม้แต่อะตอมเดียว มันเกี่ยวกับวิธีที่หน่วยการสร้างพื้นฐานเหล่านี้มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน วิธีที่พวกมันชนกันและรวมกันแตกออก และประกอบขึ้นใหม่ในการเต้นรำแห่งการสร้างและการทำลายที่ไม่สิ้นสุด เมื่ออะตอมชนกันอิเล็กตรอน นักเต้นที่มีพลังเหล่านั้นจะเข้าสู่ศูนย์กลาง พวกมันมีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนพลังงาน ทำลายและสร้างพันธะนำไปสู่การสร้างโมเลกุลและสารประกอบใหม่ ปฏิกิริยาเหล่านี้อยู่ที่ใจกลางของเคมี ขับเคลื่อนปฏิกิริยาที่ให้พลังงานแก่โลกของเรา ตั้งแต่การเผาไหม้เชื้อเพลิงไปถึงการย่อยอาหาร ตั้งแต่การเกิดสนิมของเหล็ก ไปจนถึงการเจริญเติบโตของพืชทั้งหมดนี้ ขึ้นอยู่กับปฏิสัมพันธ์ระหว่างอะตอม ซึ่งควบคุมโดยความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอน เรื่องราวของอะตอมคือเรื่องราวของการดำรงอยู่ของเราเอง คาร์บอนใน DNA ของเรา ออกซิเจนที่เราหายใจ แคลเซียมในกระดูกของเรา ล้วนถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดวงดาว เกิดจากปฏิสัมพันธ์ของอนุภาคเล็กๆเหล่านี้ เราคือสสารของดวงดาวประกอบขึ้นจากหน่วยการสร้างเดียวกันกับที่ประกอบเป็นจักรวาล และทั้งหมดเริ่มต้นด้วยความสมดุลที่ละเอียดอ่อนภายในอะตอม จำนวนโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนที่แม่นยำ เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของธาตุ กำหนดว่ามันจะมีปฏิสัมพันธ์กับธาตุอื่นอย่างไร และโมเลกุลใดที่มันสามารถก่อตัวได้ ปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของอนุภาคนี้คือสิ่งที่ทำให้เกิดความซับซ้อนและความหลากหลายอันน่าทึ่งของชีวิต อย่างที่เรารู้ จักรวาลเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่และน่าเกรงขาม เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งมหัศจรรย์ที่ยังไม่ถูกค้นพบ แต่ที่แกนกลางของมัน มันคือจักรวาลที่สร้างขึ้นจากปฏิสัมพันธ์ของอนุภาคเล็กๆ เต้นรำไปตามจังหวะของแรงพื้นฐาน ความสมดุลที่ละเอียดอ่อนของโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ภายในอะตอมเป็นรากฐานที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างขึ้น ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณมองขึ้นไปบนดวงดาวพลูโต จำไว้ว่าคุณกำลังมองดูจุดสูงสุดของวิวัฒนาการของจักรวาลนับพันล้านปี บทเพลงแห่งการสร้างสรรค์ที่เล่นในระดับมหึมา และทั้งหมดเริ่มต้นด้วยที่ต่ำต้อย ข้อพิสูจน์ถึงความงามและความสง่างามอันลึกซึ้งของจักรวาลที่เราเรียกว่า บ้าน
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ